วิธีตั้งค่า Canva ให้เป็น A สี่ ทำง่ายๆ แตะที่แอป Canva แล้วให้เราแตะที่หน้าหลัก ต่อไปแตะที่ไอคอนเครื่องหมายบวกตรงกลางข้างล่างสุดเลยนะครับ แล้วให้เราแตะไปที่ตรงค้นหา ให้พิมพ์ว่า A สี่ ในตัวอย่างจะแตะที่ A สี่ แนวนอนนะครับ เราสามารถเลือกเทมเพลตหรือแม่แบบสำเร็จรูปมาใช้ได้นะครับ ยกตัวอย่างจะเลือกเทมเพลตมาใช้หนึ่งตัวอย่าง แตะที่เทมเพลตที่เราต้องการ เราก็จะได้เทมเพลต A สี่ แนวนอนเรียบร้อยนะครับ วิธีตั้งค่า Canva ให้เป็น A สี่ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ